เวนสเดย์ของเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้เรามาแต่งหน้าที่สวยที่สุดให้เธอดีกว่า เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเธอทำอะไรกันอยู่ ทำไมเธอถึงรบกวนการนอนของฉันล่ะ แล้วทำไมพวกเธอหัวเราะด้วย พวกเธอทำอะไรลงไป เออ และมือสุดสยองนี่ก็ขาดเล็บที่สวยงามด้วย ฉันต้องลบเมคอัพสุดสยองนี่เดี๋ยวนี้เลย และจับพวกแก๊งสุดแสบนี่มาลงโทษให้ได้ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันมาแล้ว พวกเธอมีห้องอยู่ตรงนี้ด้วย มีกล้องเต็มไปหมดเลย ดูสิกล่องเต็มไปหมดเลย เวนเซ่หาพวกเราจะไม่เจอแน่ๆซ่อนแล้ว ใช่ อ๋อ ระวังนะ ใช่ ประตูเปิดอยู่ แล้วเธอคิดว่าฉันจะหาไม่เจอเหรอในกล่องพวกนี้น่ะ เออฝันไปเถอะ มีคนอยู่ที่นี่แน่นอน เอานี่ไป รับไป รับไปเลย เออ ไม่นะ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ฉัน อืม ไม่มีใครหรอก แต่ไม่เป็นไร มันยังไม่จบสักหน่อย ฉันยังมีเครื่องทรมานอีกตั้งมากมาย ซึ่งฉันจะเอามาใช้กับทุกคนได้เลย เป็นไงล่ะ แล้วก็มีตั้งหลายอันเลย ติง เธอจะช่วยฉันไหม แน่นอน และก็เราจะเริ่มด้วยไม้เบสบอล โอ้ใช่แล้ว เธอพูดถูก มันน่าเบื่อเกินไป อืม แต่ก็คอนตอร์มันต้องดีแน่นอน อืม น่าตื่นเต้นสุดๆเลย ฉันจะหาทุกคนให้เจอเดี๋ยวนี้ อืม อยู่ที่ไหนกันนะ เออ โอ้จริงด้วยมีรูเล็กๆอยู่ในกล่องนี้ ฉันน่าจะหาทางออกได้ละ และนั่นไงทางออก นี่แหละโอกาสของฉัน เออ เออ ยังไงดีนะ ค่อยๆกระดึบไป อืม เมื่อกี้มันเสียงอะไรนะ หรือว่าฉันจินตนาการไปเอง อืม นี่กล่องมันขยับจริงๆใช่ไหมนะ นี่มันน่ารำคาญสุดๆเลย อยู่นิ่งๆนะ เอ้ยอย่านะเกิดอะไรขึ้น เอ้าฉันโดนไฟช็อตมา ฮะ เจอแล้ว ไฟช็อตแรงมากเลย ไม่เธอไม่เคยโดนหรอก เอานี่ไปควินตัน ยินดีที่รู้จักนะ แต่ฉันเจอเธอแล้ว อืม คราวนี้ใช้อะไรค้นหาดีนะ บางทีอาจจะเป็นของเล่นน่ารักน่ารักนี้ ไม่อะของเล่นมันน่ารักเกินไป โอ้ฉันคิดว่าใช้ดินสอยักษ์แหลมๆนี่แหละ นี่ต้องช่วยแน่นอน และยิ่งมีดินสอสีหลายแท่งก็ยิ่งสนุกเลยล่ะ ฉันจะหาทุกคนให้เจออย่างแน่นอน กล่องแรกก็เป็นไงล่ะ เอาไปเลย อ๋อ เซ็งจังเลย งั้นก็มาลองกล่องนี้กัน อ่ะแล้วก็เจ้าไปเลย อืมไม่ใช่ว่างเปล่า เป็นไปไม่ได้ทำไมฉันโชคร้ายจังเลย โอ้กล่องนี้ก็มีรูด้วยต้องมีคนแอบดูอยู่แน่ๆมีคนอยู่แน่นอนเลย โอ้ยเจ็บจังเลย ตอนนี้ฉันเจอเขาแล้ว โอเคไม่ต้องห่วงฉันจะจับเธอให้ได้ เอาอีกข้างเป็นไง เร็วเข้า ออกมาสิ เอาไปเลย เอาไปอีกเยี่ยม ฉันต้องรีบหนีแล้วเดี๋ยวนี้จริงด้วยดินสอนี้มันค่อนข้างคมฉันว่ามันช่วยฉันออกจากกล่องนี้ได้ละเดี๋ยวไม่มีใครเห็นด้วย ฉันหวังว่าเวนส์เดย์คงไม่เห็นฉันนะ แมรี่ขอฉันอยู่ด้วยสิ ให้ตายออกไปนะ เขาอยู่นี่โอเคก็ได้ อืมเรียบร้อยแล้วฉันพลาดอะไรไปนะ โอ้รู้เหรอเขาออกไปแล้ว โอ้ให้ตายเหอะ กระดูกเหรอน่าเบื่อ ขวาน ซ้ำซาก ฉันต้องการอะไรที่เจ๋งกว่านั้นติงเธอว่าไง เธอว่ามีอะไรน่าสนใจในกล่องนี้ใช่ไหม เหมือนจะใช่นะ โอ้ใช่เธอว่ามันเจ๋งเหรอ โอ้นี่แหละหนังสติ๊กสุดเจ๋งเจ๋งจริงๆติงเยี่ยมมากเลยเป็นความคิดที่ดีมากและตอนนี้ฉันต้องหาใครสักคนให้ได้อย่างแน่นอน น่าจะนะด้วยแตงโมอันนี้แหละ ฉันทำให้พวกเธอได้รู้ว่าเธอไม่ควรแกล้งฉันเลย และทุกคนต้องรู้แน่นอน ว่านี่ไม่ควรยุ่งกับฉัน อืม อันไหนดีนะ งั้นก็ โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ฉันนะโอ้คุณย่าเหรอเธอมาไม่ถูกเวลาเลยปิดเร็วเข้าเร็วเข้า นี่ไงเธออยู่นี่เอาไป เอาไม่ คุณย่า เธอหาฉันเจอเพราะคุณย่าคนเดียว คนขี้บูลลี่ล่วงไปคนหนึ่งแล้ว คราวนี้ก็ฉันจะใช้ดาบเลเซอร์สุดเจ๋งนี้พวกเธอต้องซ่อนตัวจากมันให้พ้นแน่นอน หืม มาลองอันนี้กันเลย ไม่มีใครอยู่ แล้วที่นี่ล่ะ อ๋อว่างเปล่าอีกแล้ว ทุกคนไปซ่อนที่ไหนกันนะ ไม่ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เจอแล้ว มาลองกัน เอาไม่นะ ช่วยด้วย แปลกจัง ทำไมที่นี่มันก็ว่างเปล่าล่ะ พอทีได้โปรดอืมเป็นไปไม่ได้ต้องมีคนอยู่แน่ๆสิ คนอื่นแต่ไม่ใช่ฉัน ดาบโง่เอ้ย โอ้ยให้ตาย แล้วเธอไปไหนกันนะโอ้เกือบไปแล้ว ยังยังไม่จบ ฉันเจอเธอแล้ว เก่งมากเวนส์เดย์ ฉันไม่เคยใช้ถังดับเพลิงมาก่อนเลยในชีวิต แต่ว่า ดาบนี้น่าจะเหมาะกับงานนี้แหละ คอยดู เหลือกล่องสุดท้ายแล้วล่ะ เธอกำลังจะแทงเรา โอ้ช่วยด้วย ถึงเวลาใช้เทคนิคการฟันดาบ เราต้องทำให้แน่ใจว่ามีอะไรเหลืออยู่ในกล่องนี้ โอ้ให้ตายเถอะเร็วเข้า โอ้ยได้โปรดอย่าทำพวกเราเลย เรารู้ตัวว่าเราแพ้ เดี๋ยวเราก็รู้กัน ขอโทษที่เราแต่งตัวไม่สุภาพ แต่จริงๆก่อนหน้านี้เราก็ปกติดีนะ ฉันเจอทุกคนแล้ว ฉันบอกเธอแล้วว่าฉันทำได้ งั้นก็ทุกคน ฉันพร้อมแล้ว ขอฉันโชคดี ขอฉันโชคดี แล้วก็เบ็ตตี้ได้แป้ง ดูสิออสติน มันขาวแล้วก็หิมะเลย นี่เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย นี่พวกเธอเอะอะอะไรกันเนี่ย ไม่เป็นไรนะเบ็ตตี้ไม่ต้องกังวลนะอ้าฮะฉันขาวไปหมดเลยฮะตลกจัง เฮ้ย นี่เธอกำลังทำอะไรน่ะเบ็ตตี้เฮ้ยเจ้าฉันหยุดจำไม่ได้เลย เธอพร้อมไหมเบลล่า แล้วเบลล่าจะได้ แตงกวาดอง โอ้ใช่ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย โอ้พวกมันยังน่าขยะแขยงเมื่อดูใกล้ๆอี กินสิ หยุดนะออสติน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ กลิ่นแปลกๆอะโอ้บางอย่างที่ขยะแขยงรังกอฉันอยู่แน่เลย เอาเลยออสตินช่วยเบลล่าทีอ้าโอ้ยนี่มันแย่มากเลยอะเอาฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันต้องการอาบน้ำ เธอดูดีมากเลยเบลล่า ฉันจะทำยังไงให้กลิ่นนี้หายไปเนี่ย เบลล่าที่น่าสงสาร แต่แตงกวาดองก็รสชาติไม่เลวนะ ขอให้ฉันโชคดี ขอให้ฉันโชคดี และสิ่งที่เบ็ตตี้หยิบขึ้นมาก็คือฟองสบู่ ว้าวเจ๋งไปเลย เอาล่ะ ไปกันเลย โอ้โหว้าวเบ็ตตี้ใจะเย็นๆนะมันจะกระจายไปหมดเลย ว้าวเรากำลังจัดปาร์ตี้โฟม โอ้แล้วเบ็ตตี้หายไปไหนอะดูสิว่าฉันโชคดีขนาดไหน ฉันเต็มไปด้วยโฟมเจ๋งๆว้าวฉันชอบโฟมนะ ฉันด้วย ฉันเห็นด้วย ฉันพร้อมแล้ว แล้วก็ออสตินได้อะไรที่เผ็ดๆงั้นเหรอ ใช่ ฉันไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบออสตินเลยแน่นอน โอ๊ย ฉันโดนเผา เอาล่ะออสติน เตรียมตัวให้พร้อมนะ งั้นก็ไปกันเลย เอ้ยอะไรกันเนี่ยบะหมี่งั้นเหรอ ฉันรักมัน โอ้อะไรกันเนี่ย นี่มันเผ็ดมากเลย ไม่นะ นี่มันเผ็ดเกินไปแล้ว ไม่นะ โอ้ออสตินผู้น่าสงสาร แต่เขายังหล่ออยู่ดีใช่ไหมะ ใช่ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับจับฉลาก โอ้โทษทีออสติน งั้นก็ไปกันเลย โอ้ฉันคิดว่าเบ็ตตี้ได้ของอร่อยละ อืม ฉันสงสัยจังมันคืออะไร นี่เบลล่าดูสิ เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว จะดำลงไปเล่นนะ เออ เยี่ยม มาทาให้ทั่วตัวของเธอกันเถอะเบ็ตตี้ เอาว้าวเจ๋งจังเลย แถมยังอร่อยมากด้วย ดูสิดู ฉันเต็มไปด้วยวิปครีมนะ โอ้ดูสิอะไรตรงนั้น นี่เน่เธอจะไปไหนเบลล่า เอาล่ะหยิบเลย ขอให้ฉันโชคดี และเบลล่าได้มะนาว อืม ไหนลองชิมดูสิ เปรี้ยวจังเลยอะ เธอทำได้เบลล่า ฉันเชื่อในตัวเธอ เร็วเข้า ไอ้เปรี้ยวสุดๆเลย ตาของฉัน ไม่ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย นั่นใครนะนั่นเธอเหรอออสติน ใช่ฉันเองเบลล่า โอ้ไม่นะ นั่นคืออะไรนะล้วงงั้นเหรอ โอ้ยเจ็บชะมัดเลย อ้าว เฮ้ย โอ้เบลล่าน่าสงสารจัง คราวนี้ฉันจะได้อะไรนะสงสัยจัง โอ้โหดูเหมือนว่าออสตินเพิ่งได้อะไรที่น่าสนใจล่ะ น่าสงสารน่าสงสารจริงๆออสติน โอ้มาลองกัน โอ้ ฉันคิดว่าฉันติดนะ ขอฉันดูหน่อยสิ เบลล่าออสตินจะนอนลงมาแล้วโอ้ไม่นะ งั้นก็ไปกันเลย เออ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยแปลกจัง ไม่เข้าใจเลยอะไรเนี่ยฉันลุกไม่ขึ้นนะ โอ้ไม่นะ ช่วยฉันด้วยเบลล่า อย่าจับฉันนะออสติน โอ้ไม่นะตอนนี้ฉันก็ติดอยู่เหมือนกัน ฉันเอาแขนออกไม่ได้อะ นี่ออกไปจากฉันนะ เออนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย โอ้ฉันหวังว่าจะไม่อะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับฉันนะหยุดบ่นเบลล่าหยุดลูกบอล โอ้ฉันว่าเธอต้องหนาวแน่ๆ โอ้ใช่นี่ต้องสนุก โอ้มันดูไม่ค่อยดีเลยฉันจะลองจับดู โอ้ไม่นะนิ้วของฉันแข็งเป็นน้ำแข็งเลยแล้วเข้าอุ่นสินิ้วของฉัน งั้นก็ฉันพร้อมแล้วไปกันเลย อ๋อเย็นสุดๆเลยอะ ช่วยเธอแล้วออสตินเราต้องพาเธอออกมาให้เร็วที่สุดนะ โอ้ยหนักมากเลยอะ จริงด้วย แล้วเข้าพวกเธอเอาฉันออกไปที ในที่สุดก็ได้ผลไปเถอะเบ็ตตี้ bye bye เบลล่า นี่อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ไม่เอาหน่าเบลล่าอย่าขี้ขลาดสิ เร็วเข้าเบลล่าเร็วเข้า แล้วเบลล่าได้แตงโม โอ้ว้าวเจ๋งจังเลยอะ ฉันชอบกินแตงโม โอ้ฉันคิดว่าเธอจะกระโดดแล้วล่ะ โอ้อะไรรอฉันอยู่นะ ฉันคิดว่าเธอต้องการให้ฉันช่วยสินะ เบลล่าเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ใช่หนีหนีไปเลย เยี่ยมมันง่ายกว่าที่คิดซะอีกนะ อร่อยจังเลย นี่เธอกำลังทำอะไรกันนะเบลล่า เธอคิดว่าเธอหลอกฉันได้งั้นเหรอมันไม่ได้ผลนะ ฉันจะไม่ให้แตงโมของฉันกับใครทั้งนั้น แล้วเข้านี่เป็นของฉัน ของฉัน แล้วเข้าออสตินหยุดถ่วงเวลาได้แล้ว ฉันสงสัยจังว่าอะไรรอออสตินอยู่ น่าจะเป็นอะไรแปลกๆแล้ว ในนี้ไม่มีอะไรเลย เอาเลยออสตินเอาเลย นั้นก็ไปกันเลย อ๋อ ฉันคิดว่าต้องเจ็บแน่ๆ อะไร ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรจริงๆ เธอดูดีมากเลยออสติน โอ้ยนี่มันเจ็บมากเลย ระวังด้วยออสติน มันสายเกินไปแล้ว บ๊ายบายดูเหมือนว่าเขาไม่มีความสุขเท่าไหร่ เราจะเริ่มด้วยคอนเฟลก แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไงล่ะ เอาจริงอะใส่ไปเลย เอาที่สบายใจเลยอลิส ใส่นมเยอะๆ ใส่ไปเลย ต้องอย่างนี้สิ อืมฉันง่วงมากคำแรก และอีกคำ กิน กิน กินให้หมด หมดแล้ว นี่เอมม่า ตื่นนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอตื่นเอง อะไร นี่มันอะไรกัน อลิส เธอเคยอยากลองอาบน้ำด้วยนมใช่ไหมล่ะ ใช่ แต่วันนี้มันคือวันอะไร ฉันไม่เคยเริ่มต้นด้วยวันแบบนี้มาก่อน โอ้ว้าว เค้ก นี่สิเจ๋ง ตัดแบ่งครึ่งกัน นี่ของเธอ ขอบคุณ น้ำนมอร่อยจัง กินเร็วอีก นานแล้วที่เราไม่ได้กินเค้กอร่อยๆแบบนี้
อืม
และมันก็ยังมีให้กินอีกเยอะเลย ในที่สุดฉันกินส่วนของฉันหมดแล้ว
อืม
ทำได้ดี อีกแล้วช้าเป็นเตา ก็ได้ก็ได้เอมม่า ฟังทางนี้นะ
อืม
นี่ไงล่ะ อร่อยไหมล่ะเค้ก อลิส วันนี้เธอเป็นอะไรเนี่ย ถึงเวลาอาบน้ำอีกครั้งแล้ว เอมม่าเธอดูสดชื่นมากเลย ตลกมาก ต่อไปเป็นมายองเนส
Wow.
อย่างนั้นเหรอ ต้องแบบนี้สิ นั่นดูน่าสนใจดี แต่อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดี ฉันจะใส่ให้เต็มแก้วเลย ถามจริง ฉันนี่ทึ่งเลย
Mm.
ถึงตาฉันบ้าง คอยดูนะ ฉันขอใช้หลอดดีกว่า แล้วแต่แต่อาจจะมากเกินไป ใช่ นี่มันเยอะมากเกินไป แต่เราต้องกินให้หมด มันอ้วนมากเลย และฉันทำได้ คนเก่ง เอามาให้ฉัน ใส่ตรงนี้หน่อย รูปหน้าเศร้าบนหน้าเศร้า บางทีเธออาจจะกินเร็วขึ้นเมื่อมีสองปาก อือหือ หัวเราะไปเถอะ จานนี้ของเธอและของฉัน เอาจริงดิ ฉันรู้ เธอล้อเล่นใช่ไหม เก่งว่าไม่ เราต้องกินนี้จริงๆหรอ ใช่ เอาเลยไหม อืม จริงๆมันก็ไม่แย่นะ อาจจะอร่อยขึ้นถ้ากินกับมายองเนส ยีเธอกินเข้าไปได้ไง ฉันทำไม่ได้ ถึงเวลาของว่าง เอ้ยฉันทนดูต่อไม่ไหว โอ้ เพราะอลิสดูเหมือนจะชอบปลาพวกนี้ งั้นฉันขอใส่มันในจานของเธอให้หมดเลย และชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวก่อนนะ เอาไปให้หมดเลย ฉันให้หมดเลย ทำไมปลายังเหลือเยอะอยู่ ได้ไง หืม ไหนเป่าปากสิเอมม่า อ่าฮะ โทษทีอลิส เครื่องปั่นของฉันอยู่ไหนนะ ฮะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับน้ำปั่นปลาเอมม่า ไม่นะ ใส่มายองเนสเพิ่มความอร่อยไง อีก นี่จะต้องเป็นส่วนผสมที่ยอดเยี่ยม ปั่นแล้วนะ เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะดื่มได้ อืม แน่นอน มันพร้อมแล้ว ฉันจะเทใส่แก้วสวยๆให้เธอเลย ฉันอยากจะอ้วก ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วย โอ้เธอไม่เป็นไรหรอก ดื่มสิ ฉันเหรอ ฉันไม่ดื่มมันแน่นอน เธอก็ไม่ควรแกล้งฉันเลย ให้ตายสิ ฉันคงไม่มีทางเลือกสินะ ก็ได้ ฉันจะลอง เป็นไงบ้าง แย่ที่สุด เอานี่ไปและนี่ด้วย โค้ก และน้ำผลไม้ น้ำแอปเปิ้ล และมะเขือเทศ และสุดท้าย เรามีงานต้องทำอีกเยอะ
Mm.
จะเริ่มตรงไหนดี ไม่รู้สิ
Uh-oh.
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันด้วย อย่างละนิดละหน่อย แข่งกันใช่ไหม สาม สอง หนึ่ง กระดกเลย แล้วอีก ต่อไป รอบนี้ฉันจะกินให้หมดคนแรก ฉันดื่มต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันไม่เคยจุกขนาดนี้มาก่อน โอ้ เย้ ฉันชนะ เย้เย้เย้ฉันชนะ อืมฉันขอตัวก่อนนะ ฉันชนะ เอ๊ะ ฉันทำไมปวดท้องจัง เธอไปห้องน้ำหรือเปล่า โอ้ไม่นะ หวังว่าเพื่อนบ้านจะอยู่บ้าน ไอติมเหรอ แจ็คพอต ไม่มีทางที่เราจะทิ้งพวกมันแน่นอน ใช่ไหม
Mm.
รีบกินกันเถอะ อันแรก อืม เยี่ยม นี่มันดีจริงๆ ฉันเดาว่าฉันจะกินได้เยอะที่สุด ฉันชอบไอติมโคนมากๆเลย
Mm.
เริ่มอันที่สอง กินอย่างรวดเร็ว โอ้ว เธอเป็นอะไร เย็นขึ้นสมองเหรอ แต่ไม่ใช่สำหรับฉัน จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ก็ได้ก็ได้ ไม่มีทางที่เธอจะชนะฉันหรอกบรื้อฉันหนาว มันหนาวเข้ากระดูกเลย ยังมีอีก ต้องกินไอติม แค่ดูฉันก็สั่นแล้ว จะไม่มีไอติมที่ถูกทิ้ง โอ๊ย เอาจริงดิ ใช่ ฉันกินได้เยอะที่สุด ยินดีด้วยนะ แต่ผ้าห่มเป็นของฉัน นี่สิเป็นความคิดที่ดี ดีที่สุดเลย ใช่ นูเทลล่าและแยม มาเริ่มทากันเลย ไป ฉันมีขนมปัง ฉันด้วย ต้องทาให้หมดโหลเลย ฉันว่าแยมของฉันอร่อยกว่านะ เธอคิดอย่างนั้นหรอ ฉันรู้ดี ระวังอย่ากินมือตัวเองเข้าไปล่ะ ฮะ ตั้งสติหน่อยเอมม่า ดูสิมันน่ากินขนาดไหน ทุกอย่างพร้อมแล้ว งั้นก็ถึงเวลากิน ใช่ อืม อร่อย นูเทลล่ากับแยมเข้ากันได้อย่างลงตัว ฉันอิ่มแล้ว แต่ก็ยังมีเหลืออีกเยอะเลย ฉันกินคำต่อไปไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าฉันหยุดเอมม่าก็จะชนะ เราจะทำยังไงดี ฉันไม่เหลือที่ว่างในท้องแล้ว ฉันก็เหมือนกัน ต้องกินต่อ ฉันชอบแยมนะ ฉันชอบจริงๆ นูเทลล่าคือสวรรค์ แต่ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าต้องกินเยอะขนาดนี้ เอ่อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
อาหารเต็มไปหมดเลย สาวๆ เกิดอะไรขึ้น พวกเธอโอเคไหม ฉันปวดท้องจะตายอยู่แล้ว ฉันด้วย รู้ไหมว่าตู้เย็นมันเสียน่ะ พวกเราเลยต้องกินทุกอย่างให้หมด แต่เราก็ทำมันได้ ขอฉันดูแป๊บ
อืม อ่าฮะ
เสียเหรอ ใครสักคนอาจจะทำปลั๊กหลุดก็เป็นได้นะ ฉันก็แค่เสียบมันกลับที่เดิมแล้วมันก็ทำงาน พวกเธอกินมันหมดเพื่ออะไรกัน เดี๋ยวนะ อะไรกัน อย่าพูดแบบนั้นสิ